เคยเจอกับปัญหายิงปืนแล้วฝนตกทำให้ dot เบลอจนยิงไม่ได้ไหม หรือมีปืนอยู่แล้วแต่อยากติด dot ที่ทนได้กับทุกสภาพอากาศราคาไม่แพงแถมเป็นแบรนด์จากอเมริกา วันนี้เราจะพามาดู dot ตัวล่าสุดของแบรนด์ Burris กันค่ะ ตัวต่อ magazine ของเราเห็นยาวๆแบบนี้ แต่เป็นแบบบวกศูนย์ถูกกฎหมายไทย 100% นะคะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ubon Outdoor Store แล้ววันนี้ทุกคนอยู่กับกาวเช่นเคย วันนี้กาวจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับเจ้า Burris Fastfire E ค่ะ ซึ่งเป็น dot ระบบ Enclose ตัวแรกของค่าย Burris Dot Enclose คืออะไร Dot Enclose หรือ dot ระบบเรือนปิด คือ dot ที่มีกระจกหน้าหลัง 2 ชั้นอย่างนี้นะคะ หน้าตรงนี้หลังตรงนี้อะไรแบบนี้ค่ะ ช่วยให้น้ำไม่เข้าไปใน emitter หรือตัวจุดแดงทำให้มันกันน้ำกันฝนกันฝุ่น และใช้งานได้หลากหลายสภาพแวดล้อมมากกว่าพวก dot ที่เป็นระบบ Open Emitter หรือ dot ที่มีกระจกชั้นเดียวค่ะ Burris เป็นแบรนด์สัญชาติอเมริกันที่เชี่ยวชาญเรื่องกล้องติดปืนและ red dot มากๆ โดยปัจจุบันเขาเป็นหนึ่งในบริษัทลูกของ Beretta ค่ะ Mamma Mia แบรนด์นี้อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูคนไทยเท่าไหร่ แต่จากประสบการณ์การใช้งานผลิตภัณฑ์ของเขามาขอบอกเลยว่าประทับใจมาก ตั้งแต่สมัย Red Dot Fastfire 2 Fastfire T และกล้อง XTR ซึ่งที่กล่าวมาทั้งหมดเนี่ยทุกวันนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่กับเราอยู่เลยนะคะ ก็คือยังใช้งานได้ปกติ เพราะงั้นเรื่องความทนทานเนี่ยหายห่วงเลยค่ะ ซึ่งนั่นก็ทำให้เราดีใจมากที่ได้เจ้าตัว Fastfire E นี้มารีวิวค่ะ พูดถึงได้มารีวิวแล้วก็ต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์สำหรับ episode นี้นะคะ ก็คือ Outdoor Vision ค่ะ ผู้จัดจำหน่ายแบรนด์สินค้ายี่ห้อ Burris นั่นเอง โดยเจ้า dot ตัวนี้นะคะ ถ้าดูจบแล้วอยากได้สักตัวอยากจะซื้อกับทาง Outdoor Vision ก็ได้ค่ะ หรือจะซื้อกับ Ubon Outdoor เราก็ได้นะคะ แต่ซื้อกับเราเถอะค่ะ เราจะได้มีเงินมาทำวิดีโอต่อ มาเริ่มดูที่กล่องกันก่อนนะคะ ว่าในกล่องนอกจากตัว dot แล้วเขาให้อะไรมาบ้าง ในกล่องเขาก็จะมีคู่มือค่ะ แล้วก็มีใบประกัน แล้วก็ตัวผ้าเช็ดเลนนะคะ แล้วก็ไขควงติดตั้งต่างๆ แบบนี้ค่ะ นับว่าไม่มีอะไรมากสำหรับกล่องนี้นะคะสำหรับตัวที่เราเอามารีวิวในวันนี้เป็นจุดขนาด 3.5 MOA ถือว่ามาตรฐานสำหรับ Dot Enclose เลยค่ะ ใกล้เคียงกับเจ้าตลาดอย่าง Trijicon RCR หรือ Aimpoint Arco P2 ซึ่งเป็นขนาด 3.25 MOA สามารถใช้ได้ทุกระยะเลยไม่ว่าจะใกล้หรือไกลหน่อย สี dot ที่เขาให้มานะคะ จะมีให้เลือกเป็นจุดสีเขียวแล้วก็จุดสีแดงค่ะ ส่วนตัว dot ที่เขาให้เรามารีวิวในวันนี้เป็นจุดสีเขียว เพราะว่ากันว่ามันใช้งานได้ดีสำหรับคนตาบอดสีค่ะ
แล้วร้านเรามีคนตาบอดสีไหมอะ
ก็ไม่อะและนอกจากนี้เจ้าจุดสีเขียวนี้ก็ยังสามารถใช้ในสภาวะแวดล้อมแห้งๆทรายๆในฤดูร้อนที่เห็นได้ชัดเจนกว่าจุดแดงเช่นกันค่ะ
แล้วนี่มันฤดูอะไรอ่ะ
ฤดูฝน ก็เขาให้มารีวิวแบบนี้มาทำเองไหม <laughs> การตั้ง dot ก็ทำได้ง่ายๆนะคะ ด้วยการหมุนประแจ torque ตรงนี้นะคะ เขาจะมี 2 มุมตรงนี้ แล้วก็แต่ละคลิกจะปรับได้ 1 MOA สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ด้านละ 100 MOA เลยค่ะ feeling เวลาหมุนนะมันจะมีเสียงคลิกคลิกคลิกนะคะ ก็คือชัดเจนมากปรับง่ายค่ะ สำหรับความสว่างของเจ้า dot ตัวนี้นะคะ เขาให้มา 10 ระดับค่ะ แบ่งเป็น Daylight 8 ระดับก็คือสำหรับใช้งานกลางวัน แล้วก็ 2 ระดับสำหรับใช้งานกับ Night Vision นะคะ ส่วนการปรับขึ้นลงของเขาง่ายๆ เขาจะมีปุ่มบวกปุ่มลดด้านบนตรงนี้นะคะ ก็ปรับความสว่างตามต้องการกับสภาวะแสงที่เราต้องการใช้งานได้เลยค่ะ แบบง่ายๆ มันก็จะรู้สึกกดกิ๊ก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 เลย แบตเตอรี่ที่ใช้เป็นถ่าน CR2032 นะคะ ใส่ด้านข้างแบบนี้ทำให้เราเปลี่ยนถ่านเราก็ไม่ต้องมาตั้งศูนย์ใหม่ ส่วนอายุการใช้งานเขาเคลมว่าสามารถเปิดต่อเนื่องได้ถึง 60,000 ชั่วโมงต่อแบตเตอรี่ 1 ก้อนเลยค่ะทำให้มันไม่ต้องมีฟังก์ชันดับเองหรือ Shake Awake ช่วยลดความซับซ้อนของระบบลงด้วยค่ะ แต่ถ้าใครอยากปิด dot นะคะเขาก็มีฟังก์ชันปิด dot มาให้ค่ะ สามารถกดปุ่มลบค้างไว้ 3 วินาที ตัว dot เขาก็จะดับค่ะ แล้วการเปิดอีกครั้งก็แค่เลือกว่าจะกดปุ่มบวกหรือว่าปุ่มลบ กดไป 1 ครั้ง dot มันก็จะติดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ นอกจากนี้นะคะเจ้า Burris Fastfire E เนี่ยเขายังมีฟังก์ชันอื่นๆ แถมมาให้เราเล่นด้วยอย่างเช่นโหมด Lock Out Mode อย่างเงี้ยค่ะ ก็คือการล็อกค่าความสว่างไว้ตามที่ที่เราต้องการแบบเราไปอาจจะไปอยู่ในสภาวะที่เราต้องใช้ dot ที่มีความสว่างสูงใช่ไหมคะ แล้วเวลาที่เราใช้งานอ่ะ เพื่อป้องกันตัวเองไปกดปุ่มโดยไม่ตั้งใจเราก็อาจจะอยากล็อกค่าความสว่างนั้นไว้ใช่ไหมคะ ให้เราเลือกค่าความสว่างที่เราต้องการ แล้วก็กดปุ่มบวกลบพร้อมกัน 5 วิ dot จะกระพริบ 2 ครั้งตึกๆค่ะเนี่ยคือการที่มันแสดงว่าเราใช้โหมด Lock Out Mode นี้เรียบร้อยแล้ว ส่วนวิธีการ reset ให้มันกลับมาเป็นค่าปกติก็แค่กดบวกหรือลบพร้อมกัน 5 วิ มันก็จะ log out จากโหมดนี้ค่ะ โดยปกตินะคะตัว dot เนี้ยค่ะเขาจะตั้งค่า default มาตั้งแต่โรงงาน มันจะเรียกว่าโหมด 13 ชั่วโมง นั่นก็คือไม่ว่าเราจะตั้งค่าความสว่างการใช้งานไว้สูงเท่าไหร่อะค่ะ หลังจากที่ 13 ชั่วโมง มันจะกลับมาเป็นสำหรับ dot แดงจะอยู่ที่ค่าความสว่างที่ระดับ 7 ส่วน dot สีเขียวจะอยู่ที่ค่าความสว่างระดับ 6 นะคะ ส่วนถ้าใครอยากจะปิดเจ้าโหมดนี้อะค่ะ สามารถทำได้โดยการกดพร้อมกันก็คือปุ่มบวกกับปุ่มลบ พร้อมกัน 10 วิ ไฟ dot จะกระพริบ 2 ครั้ง นั่นก็คือหลังจากนี้ค่ะ 13 ชั่วโมง เราตั้งค่าความสว่างไว้ที่เท่าไหร่ มันก็จะอยู่ที่ความสว่างเดิมค่ะ จุดเด่นหนึ่งที่เราชอบมาก ๆ เลยก็คือตัวกระจกเลนส์ค่ะ ซึ่งเป็นกระจกแบบ aspherical ที่ใสมาก เรียกว่าเทียบกับแบรนด์ที่ราคาสูงกว่านี้ 2-3 เท่าได้เลย สว่างแบบไม่ทิ้นฟ้าที่สำคัญหน้าต่างเขากว้างมากถึง 22คูณ17มิลลิเมตรซึ่งถือว่าใหญ่มากสำหรับ dot สไตล์ enclosed นะคะ ซึ่งความใสของ optic เนี้ยค่ะ เป็นหนึ่งในจุดเด่นหนึ่งของแบรนด์ Burris ที่กาวชอบเลยค่ะ ตัว body นะคะทำจากอลูมิเนียม 7075 เกรดอากาศยาน ซึ่งถือว่าเป็นสเปคที่สูงมากสำหรับ dot ในช่วงราคานี้เลย เพราะงั้นเรื่องความทนทานเนี่ยก็หายห่วงเลยค่ะ ด้านหน้าเขาจะมีrecess อย่างนี้นะคะ หรือกระจกจะถอยลงไปเล็กน้อย ขออนุญาตนะคะนี่แบบนี้เพื่อกันกระแทกค่ะ และเรายังสามารถใช้ body rack สไลด์เวลาฉุกเฉินได้ เดี๋ยวกาวจะทำให้ดู แบบนี้ <laughs> น้ำหนักของตัว dot ไม่รวมเพจของเขาจะอยู่ที่ประมาณ 70 กรัม หรือขนมปัง 2 แผ่นค่ะ ถือว่าไม่หนักมากเลย ฐานของ dot ตัวนี้จะติดตั้งอยู่บน footprint แบบ Arco Dovetail Mount นะคะ ซึ่งจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลย ส่วนบนตัวปืนที่กาวติดตั้งอยู่ตอนนี้กาวใช้เพจ RMR2 Arco ค่ะของ Vector Optic ซึ่งกาวว่าตัวนี้มันสูงไปหน่อยกำลังสั่งตัวที่เตี้ยกว่านี้มาใช้ค่ะ โดยน้ำหนักติดตั้งสำหรับใครที่มีไขควงปอนด์อยู่แล้วอะค่ะ จะใช้แรงขันอยู่ที่ 22 ปอนด์แต่ถ้าใครไม่มีไขควงปอนด์ก็แนะนำว่าให้ขันตึงๆมือแล้วก็ใช้ร่วมกับน้ำยากันคาย Loctite ค่ะเรามาพูดถึงข้อดีข้อเสียของเจ้า dot ตัวนี้กันดีกว่าค่ะ ซึ่งมันเหมาะกับใครเริ่มจากข้อดีกันก่อนเลยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าเป็นความเห็นส่วนตัวของกาวนะ ข้อ 1 คือกาวรู้สึกว่า Windows มันใหญ่มากสำหรับ dot enclosed ที่เราเคยใช้มาก็จะมี P2 กับ RCR ใช่ไหมคะทำให้มันสามารถใช้งานได้ทั้งนักกีฬาแล้วก็เจ้าหน้าที่ ซึ่งจริงๆแล้วกาวว่า Windows เล็กหรือใหญ่อะมันก็ไม่ได้มีผลต่อการยิงปืนมากนะเพราะสุดท้ายเราก็ต้องฝึกควบคู่ใช้กับการใช้งานกับมันอยู่ดีอะค่ะ แต่ใครที่โปรดปรานหน้าจอใหญ่ๆ FOV กว้างๆเนี่ยกาวถือว่าตัวนี้เป็น dot ที่น่าสนใจเลยค่ะ 2 คือ body มันทำมาดูทนทานมากๆ งานก็เนี้ยบสีก็ดูทนทานจริงๆ สีมันไม่ลอกง่ายเลยนะคะ จากการใช้งานมา ขนาด dot ของอีกค่ายที่ราคาสูงกว่า 3 เท่ายังทำงานไม่เนี้ยบเท่านี้เลยค่ะ 3 คือราคามันโอเคมากๆเลยสำหรับ dot enclosed แบรนด์อเมริกาค่ะ เพราะว่าส่วนใหญ่ dot enclosed จากอเมริกาจะมาในรูปแบบของ top tier ทำให้ราคามันสูงมากๆ ส่วนที่ราคาถูกลงมาหน่อยก็มักจะมาจากแบรนด์น้องใหม่ หรือว่าแบรนด์ OEM จากจีน การที่ Burris ซึ่งเป็นแบรนด์มาตรฐานทำ optic มานานแล้วมาทำ dot ระบบปิดใน range ราคานี้ถือว่าโอเคมากค่ะ โดยในปัจจุบันที่คลิปออกมานี้นะคะ ราคามันจะอยู่ที่ 10,000 กลางๆเองค่ะ นอกจากนั้นมันยังมาพร้อมกับประกันชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์ถึง 2 ปีด้วยค่ะ และแน่นอนว่าตามสไตล์ของช่องเรามันไม่มีผลิตภัณฑ์อะไรที่ perfect 100%มีแค่ product นั้นเหมาะกับใครและการใช้งานแบบไหนนะคะ เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาดูข้อเสียกันค่ะ 1 ด้วยความที่ dot มันเรือนใหญ่มากๆแบบนี้นะคะทำให้มันไม่เหมาะกับการนำไปติดตั้งบนปืนขนาดเล็ก อย่างเช่นปืน compact หรือ subcompact เพราะมันจะทำให้น้ำหนักสไลด์เพิ่มขึ้นเยอะ ส่งผลต่อ recoil ซึ่งทำให้ต้องไป match กับสปริงที่น้ำหนักมากขึ้นค่ะ รวมถึงการพกพาก็จะยากมากขึ้นด้วยสำหรับพวกงานที่ถ้าสมมติเราจะเอาไปใช้ในงาน conceal carry นะคะ นอกจากนั้นมันยังทำให้ปืนหน้าตาประหลาดด้วยค่ะ แต่ถ้าชอบ ก็จัดได้ค่ะ ไม่ว่ากัน 2 ด้วยความที่ระบบติดตั้งมันเป็นแบบ Arco Dovetail Mount นะคะ ซึ่งมันไม่ค่อยมีแถมมาให้กับปืนที่เป็นระบบ Optic Ready ต้องให้เราหาเพจแปลงมาใส่ค่ะ เช่น Glock Mod to Arco หรืออย่างที่เราใช้อยู่เนี่ย ก็เป็น IMR to Arco เพิ่มความยุ่งยากให้กับผู้ใช้ และก็เพิ่ม Failure Point เข้าไปอีกจุดด้วยค่ะ 3 คือตัว dot มันไม่คมเท่ากับรุ่นอื่นๆในค่ายเดียวกันค่ะ แต่ก็คือมันไม่ได้ถึงกับแย่เมื่อเทียบกับตัวอื่นๆก่อนหน้าของเขานะคะ ที่คมกริบมาเป็นลูกบอลเลยสำหรับตัวนี้จะมีบางคนกาวอย่างกาวเองก็จะเห็นว่าในจุดแดงมันจะมีจุดเล็กๆๆๆๆหรือบางคนก็จะเห็นเป็นแสงฟุ้งกระจายบ้าง เอฟเฟกต์จะหนักขึ้นเรื่อยๆ อยู่กับผู้ใช้ด้วยค่ะ ว่ามีปัญหาด้านสายตาเข้ามาเป็นปัจจัยควบคู่ด้วยไหม ซึ่งตัวนี้ค่ะเรา test มาแล้ว แต่ในเรื่องของความไวในการเล็งการจับเป้าข้อนี้กาวว่า พอเอาไปใช้จริงในสนามอะต่อให้กาวเห็นจุดแดงมันเป็นจุดเล็กๆๆๆข้างในอะค่ะ แต่เวลาเราใช้งานจริงอะ ก็ทาบเล็งเลยมันไม่ได้มีผลต่อการใช้งานสำหรับตัวกาวขนาดนั้นค่ะ dot ตัวนี้เหมาะกับใครสำหรับ dot ตัวนี้กาวมองว่ามันเหมาะกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะอันดับหนึ่งไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรือทหารที่กำลังมองหา dot enclosed ดีๆสักตัวที่ราคาไม่สูงมาก และต้องการใช้งานปืนในสภาวะที่คาดเดาไม่ได้ เช่น อาจจะโดนฝุ่นบ้าง ฝนตกบ้างอย่างเงี้ยค่ะ หรือไล่จับวงไพ่อยู่แล้วไหปลาร้าหล่นใส่มันก็ยังใช้งานได้ ซึ่ง dot ที่เป็นแบบ Open Emitter หรือกระจกชั้นเดียวอย่างเงี้ยค่ะ มันจะไม่สามารถใช้งานได้ในสภาวะนั้นและ หรือ พลเรือนพี่ๆที่เป็นนักกีฬานะคะกาวก็ว่า dot ตัวนี้ก็เหมาะโดยเฉพาะสำหรับคนที่ชอบใช้window กว้างๆ และ ถ้าบังเอิญเราไปเจอในสภาวะแข่งขันสนามที่ฝนตกหรือฝุ่นเยอะๆอะค่ะ เจ้า dot ตัวนี้มันก็ยังสามารถใช้ในสภาวะนั้นได้ดีเช่นกันค่ะสำหรับใครที่ต้องการเจาะลึกเรื่อง Red Dot นะคะ ไม่ว่าจะเป็น footprint มีกี่แบบข้อดีข้อเสียของ Dot Open และ Closed Emitter มีอะไรบ้าง รวมไปถึงการติดตั้ง Dot และการ match ศูนย์กับปืน กาวทำคลิปไว้ให้แล้วในเรื่อง Red Dot 101 ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ตรงนี้กับใต้ description นะคะข้างล่างเนี่ยค่ะ จบแล้วนะคะกับ b e r l i t Fastfire E ผิดพลาดจุดไหนกาวต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ พี่ๆท่านไหนที่มีความคิดเห็นดีๆ จุดไหนอยากจะแชร์กันสามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะคะ และถ้าใครต้องการสนับสนุนสินค้าร้านกาว เดี๋ยวกาวจะขึ้นช่องทางติดต่อไว้ให้ค่ะสำหรับใครที่ชอบคอนเทนต์เรื่องแคมปิ้งเดินป่ายิงปืน Survival อย่าลืมกด Subscribe Channel กาวนะคะ วันนี้ขอลาไปก่อน บ๊ายบาย เอาก่อน โอเค หนูเห็นเป้าลางๆ หนูต้องอยู่อย่างเงี้ย